สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผม มาดูความสนุกวันนี้ครับ สนุกของหนูแก้วกับพี่นพนะครับ โอ้โห เล่นไปตาสนุกจังเลย โอ้โหดูครับ สองพี่น้องครับผมน่ารักมากเลยครับ เล่นหยอกล้อตามภาษาเด็กนะครับผม ดูครับ ส่วนสายสนุกนะครับ สายโยกสายมวลมาแล้วครับผมรู้ครับ เอาโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกพี่เดือนกับ แม่เดือนฉายนะครับผม ดูครับดูครับ โอ้ โหคึกคักครับบรรยากาศวันนี้ คือจังฝนสีตกแล้วครับ ผมดูครับหาวแล้วหาวแล้ว หาวแท้สาวแก้วกับพี่นพนี่คักซะเนอ ดูครับ สองพี่น้อง ถ้าเข้าป่านี่จะคึกคักใหญ่กว่านี้นะครับผม ครอบครัวนี้ชอบโอ้โหเข้าป่ามากครับไปเล่นป่าเที่ยวป่าพ่อหลุนพาไปเที่ยวนะครับ นะครับ โอ้โหมาแล้ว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 โอ้โหหางขี้หางขี้แล้ว หางขี้แล้ว โอ้กลางหางขี้แล้วหาวคักแท้ หาวแห้งแท้สาวแก้วนี่ วันนี้ไม่ไปซื้อกล้วยเลยครับ วันนี้คุณพ่อพาไปซื้อกล้วยเลยครับน้องแก้ว มาดูความน่ารักความสนุกความแสนสนของ แก้วตัวป่วนนะครับผม กับพี่นพ หนุ่มซ่านะครับผม มวลคักมวลดีพี่น้องนี่ครับผม สนุกน่ารักและอบอุ่นนะครับได้อยู่กับแม่นะครับผมนี่ โอ้เล่นไปเล่นมาเติมพลังก่อน แก้วเติมพลังจักหน่อย รู้สึกว่าแก้วนี้จะสูงขายาวมากครับผมได้ใครได้แม่แน่นอน ขายาวๆ บ้านพ่อรุ่นนี่มีแต่ช้างขายาวๆเลยนะครับผมอย่างพี่ฟุกนะครับผมส่วนพ่อดอยนี่จะหนาทั้งอ้วนทั้งใหญ่ด้วย หนาก็ใหญ่ด้วยครับผม ดาวจะได้ใครนะครับผมถ้าไม่เหมือนคุณพ่อนะครับผม
เป็นกำลังใจให้น้องๆได้นะคะ
ดูสาวแก้วแล้วมาดูหนุ่มหล่อนะครับผม สมาร์ทเท่ หนุ่มมิ่งน้อย เจ้าของไอติมนะครับผม ศิษย์คุณตาพริก โอ้โห กวักกวักกวัก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับผม ช่องพังปีใหม่แชนแนลกันเยอะๆ นะครับผม โอ้ นี่ครับ ได้เสียงไอติม ไอติม ไอติมมิ่งมาแล้ว ไอติมมิ่งมาแล้วครับ ไอติมมิ่ง หนูมิ่งมาแล้ว ดูครับ จับมือด้วย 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 ไหนโชว์งาหน่อยสิครับลูก โชว์งาหน่อย ไหนครับ โชว์งาหน่อยครับ อ่ะ กวัก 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 เอาเลย กล้วยเข้าปาก กล้วยเข้าปาก กล้วยเข้าปากหน่อยสิครับ กล้วยเข้าปากหน่อยครับ โอ้ ดูงาเขานะครับผม ไหนฟันผุหรือเปล่า ไหนอ้างกว้างหน่อย อ้างกว้างหน่อยครับ เจ้าของไอติมนะครับ ไอศกรีมนะครับ มิ่ง ไปแล้ว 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 มาแล้ว มาแล้ว ออกมาแล้วครับผม โอ้โห จะไปหาเพื่อนๆ แล้ว โอ้โห มีการทักด้วย มีการทักด้วย โอ้ คึกคักดูครับ งาออกแล้ว เครื่องงาแล้ว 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 ออกมาแล้ว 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 โอ้โห มีท้ายด้วย มีถอยหลังด้วย มีถอยหลังด้วย โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ มิ่งผมไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห มาแล้ว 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 โย่ โอ้ ศิษย์คุณตาพริกนะครับผมนี่ ขาหน้าขาหลังก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผม เก่งไหมครับผม เก่งไหม มาแล้ว มาแล้ว มิ่งไอติมแล้ว เออ ซิกแฮนด์ก็เป็นนะครับ โอ้โห ซิกแฮนด์ก็เป็นด้วย เก่งแท้ หนูจะไปอาบน้ำสระไหมเนี่ย ไปอาบน้ำไหมครับ ไปอาบน้ำกับพี่ดาวไหม พี่ดาวกับพี่แป๊ะ เอ้า พี่แก้วจะไปอาบน้ำแล้วนะ ไปไหมครับ อู้ ดู ดูครับ หน้าไม่ได้ ขาหลังมาแล้วครับ โอ้โห โอ้ รู้สึกว่ามิ่งจะหันแต่ก้นมานะครับผม ดูก้นหน้าตีมากเลยครับผม เป็นรูปมะกรูดเลย อ้วนมากเลยครับผม หนังหนาตึ๊บเลย โอ้ ดู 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 ดูครับผม ไม่ธรรมดาครับ แสบคูณสองนะครับผมนี่ ศิษย์พี่ดาวหรือเปล่าเนี่ยศิษย์น้องพี่ดาวนะครับ ศิษย์น้องพี่ดาวครับ shake hand shake hand โอ้โห shake hand ด้วย เดี๋ยวโชว์งาด้วยโชว์งาด้วยโอ้ดูครับมีการโชว์งาด้วย งาผมสวยไหมครับดูครับ โอ้ งาผมสวยไหม เดี๋ยวของผมก็ยาวนะครับเดี๋ยวผมโตกว่านี้ยาวงาผมก็ออกเยอะยาวแล้ว โอ้ดูครับผม ของไอติมครับ ของไอติม โอ้ ทางนู้น ทางนู้นลูกใครเนาะ โอ้ทางนู้นเป็นน้องดาวนะครับผม โอ้โห อุบุญว่าขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เอาไว้ให้น้องเพิ่นว่า
เดี๋ยวครับ
จ้านน้องสิออกกะดาวเล่นก่อนเด้อค่ะเด้อ
นี่ครับ
เพิ่นบอกว่าเอาไว้ให้น้องจันเจ้าเพิ่นว่า
โอ้รู้สึกว่าสิเต็มอ่างเลยครับผม เต็มอ่างเลยนะครับ อ่างตั้งแต่น้องดาวยังเล็กๆนะครับผม ตอนนี้ลงตัวเดียวเต็มเลยนะครับผม นี่สาวอุ่มปะ หนูขอไปเล่นน้ำเน่หนูขอไปเล่นน้ำเน่ หนูก็อยากเล่นหนูก็อยากเล่นหุ่นพี่ปี ขอเล่นด้วยน้องดาวขอเล่นด้วย กระวนกระวายแล้วอุดะอุดะอยากไปเล่นน้ำกับน้องแล้ว โอ้ทางนี้ ไปเราจะพาน้องมิ่งไปอาบน้ำครับมาเด้อ มาบ่ มาเร็วมาเด้อมาเด้อน้องมิ่ง โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็วผุนเข้าไปพี่ นู่นเข้าไปแล้วมาแล้วแก้วตาแก้วตาไปแล้วแก้วตาจะไปลงอ่างน้ำแล้ว มาลุ้นกันนะครับแก้วตาจะกล้าลงกับพี่ดาวหรือเปล่า ไปแล้วไปแล้วไปด้วยความเร็วสูงนะครับ ไปแล้ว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  โอ้ ทางนู้นลงบ่อเชือกแรกแล้ว โหตกใจหมดด้านหลังมิ่งมิ่งผมก็อยากเล่นด้วย ผมก็อยากเล่นด้วย โอ้ทางนู้นทางนู้นจะไปแล้วทางนู้นจะไปเขาเอากล้วยแล้วแก้วตาจะไปซื้อกล้วยแล้ว แก้วตาจะไปซื้อกล้วยแล้ว โอ้โห แม่ โอ้ หนูมา โอ้ย โอ้ย หนูมาอย่างนี้แม่ก็กลัวหมดไปแล้วไปแล้วครับนู่นไปหาพี่นพแล้วครับผม ไปหาพี่นพแล้วไหนแม่หนูอยู่ไหนแม่หนูอยู่ไหน แม่หนูอยู่ไหนครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะไปปล้นกล้วยแล้ว มาแล้ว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 วิ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สนุกมากครับตัวป่วนสร้างความสนุกสนานนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพังปีใหม่ Channel ครับโอ้ไปแล้ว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 ขโมยหญ้าแล้วมาดูครับวันนี้พี่ฟ้าก็คึกคักนะครับผมพี่ฟ้ามีเสียงด้วย โอ้ทางนู้นอุบุญครับ อุบุญ โอ้อุบุญโอ้หนูแก้วมาอีกแล้วครับผมหนูแก้วมาอีกแล้วมาเล่นกับพี่ดาวแล้วนุ่นพี่ดาวลงอ่างก่อนนะครับมาดูกันนะครับมาลุ้นกันครับผม มาลุ้นกันว่า หนูแก้วจะกล้าลงอ่างพี่ดาวไหมครับผม เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วกล้าลงหรือเปล่า
ช้างน้อยอาละวาดหนึ่งเชือกหนึ่งปัง
ดูครับค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงแล้ว ค่อยๆแล้วค่อยๆแล้ว หนูยัง กล้าๆก็กลัวอยู่นะครับผมยังไม่ชินเดี๋ยวอ้วนอ้วนบอกเดี๋ยวพี่พาลง เดี๋ยวอ้วนพาลง โอ้พี่จะพาลงนะครับ นี่ เดี๋ยวพี่จะพาลงแก้วหนูแก้วไม่ต้องกลัว หนูแก้วไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวหนูก็จะกล้าลงนะครับผมเพราะหนู ยังไม่เคยชินกับอ่างปูนนะครับผมที่บ้าน
10 มัด 1,000 คะแนนค่ะพี่
เป็นอ่าง เป็นพลาสติกนะครับผม นี่เดี๋ยวก็ลงนะครับผม เล่นไปเล่นมาแล้วก็ลงแล้ว อุ้ยสาวปีเรา อยากไปเล่นน้ำกับน้องเลยลูก โอ้สาวปีไป
นี่ไง
สาวปีก็อยากลงไปเล่นน้ำก็อ้วนดูครับดูครับดูครับคึกคักแล้วคึกคักแล้ว
พี่ดาวกระดันน้องไว้เอาน้องแก้วก็อยากลงเอา
ดูครับ
โอ้ คือไปอ่างไว้ห่วงอ่างเนาะอย่าน้องได้ลงเนาะ
<laughs> ดูครับสนุกมากเลยครับผมอ้วน
ที่หนังห่วงขนาด
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่ง
เอาไว้ให้น้องแก้วตา10 มัด
นะครับผมเยอะๆเป็นกำลังใจกับช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
รายงานตัว